นี่ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้อง ผัดหอยลายเนาะค่ะเนาะ ผัดหอยลายน้ำพริกกุ้งเสียบจ้าพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่อีกแล้วค่ะ
น้องอันค่ะ
<laughs> มากินข้าวแลงพี่น้องโอ้ยเหี่ยแตกโซเฮ็ดแล้วน้ำพริกกุ้งเสียบเฮ็ดไว้เป็นกระปุกเลยพี่น้อง
อันนี้อีหยังนี่
ผัดหอยลาย
ว้าว
เมียหลายเฮ็ดแนวกินเมียอันนี้เฮ็ดเป็น <coughs> หลายเด้อนี่ใส่กระปุกไว้ก็หลายจ้าพี่น้องนี่มา <coughs> ผัดหอยลายจ้าเนี่ยผัดหอยลาย อันนี้หน่อไม้แม่นกเอามาให้
เป็นหน่อไม้ต้มแม่นบ่
หน่อไม้ต้มเราสวนหน่อไม้เราหลายหลายเรามาให้
ขอบคุณครับ
มาค่ะแซ่บๆนำกัน
นี่
หน่อไม้ต้มเรามาให้แม่เล็บปอกน้ำพริกลองดูเดินโดนเฮ็ดเทียหนึ่ง
น้ำพริกกุ้งเสียบอันคือบ่เคยได้ยินว่ะ
เอา แต่กี้แม่ทำงานอยู่แม่เฮ็ดประจำ
ชิบสีคือเป็นตาเผ็ดแท้แม่
เฮ็ดไปกินโรงงานบ่เผ็ดดอกลูก เฮ็ดไปกินที่ทำงานหน่อไม้แม่นกให้มาเนี่ย เรื่องมาส่วนกลางมาเนาะบ่เป็นหยังดอกอยู่สองคน <laughs> แซ่บอยู่จ้ะ
บ่เผ็ดแม่นบ่แม่
ใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นอาทิตย์พุ่นเด้ <coughs> กินถือพริกหน่อยพริกทอดกับพี่น้อง
บ่เผ็ดอีหลี
ว่าแต่นั่งอยากกินพริกทอดด้วยเผ็ดแต่แท้ได้พริกจินดาเลยแมวใส่ <coughs> เออส่วนพี่น้อง เอาส่วนกลาง แม่ก็ลืมใส่อีหลาผู้ลูกง่าย
แม่นอยู่
ว่ากินพริกกินดาไป
ยับ
หน่วยหนึ่งเผ็ดหลายพี่น้อง
ยำยำ
เผ็ด กินพริกกินดาไปหน่วยหนึ่งเผ็ดหลาย <laughs> พันหอยใส่บ่น้องอัน
ครับครับ
ผัดหอยไล่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ กินหมึกพริกไปหน่วยหนึ่งเผ็ดหลาย ก็บักแตงแซ่บนะ เห็นแม่นกเอานี่มาให้แม่เลยบ่ไปเก็บแตง
ครับผม
บักแตงปลูกข้าวเดี๋ยวได้กินหน่วยแล้วพี่น้อง มื้อนั้นแม่ก็เด็ดมา3หน่วยมาใส่ข้าวผัด มื้อรุ่นแม่สิไปถ่าย TikTok อยู่ขุมแตงก่อน ปลูกบักถั่ว2ขุม บักแตง2ขุมบักบวบขุมหนึ่งกินกับท่านพี่น้อง แซ่บจ้ะ ไปน้องหยังจะแรงเนาะ เนี่ยมันเผ็ดอ่ะ เฮ็ดเครื่องกระทะพุ่นเนี่ย บ่เฮ็ดหน่อยๆเด้น่ะ
เป็นไร
อีหล่ากินถือบ่ติ มือแม่หนักอยู่แล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
พริกมีแต่พริกกินดาพี่น้องอยู่เฮียน ไม่แซ่บแซ่บ แม่นกแล้วต้มจืดดีอะ
นั่นครับ
แม่นกแล้วก็อยู่สองตายาย
หืม
แม่นกแล้วอยู่สองตายายขึ้นกับเฮานั่นล่ะ เฮ็ดหยังกินก็เหลือ
พันอันนี้แม่เฮ็ดแซ่บๆ
กินเบิดลูก กินให้หมด ทำไมแม่นกเนาะ กินเหรียญซื้อแซ่บ <laughs> จืดเดียว ให้แม่เป็นคนมักหน่อไม้บ่จัก
แต่นอนกินหัวแซ่บเด้
แซ่บอยู่จ้ะมา
อ้ายเบิดแล้ว
แซ่บแซ่บจ้ะ
อือ
ตาเขาอยู่บ่
บ่ครับ เฮ็ดแซ่บหลายกินเบิดก่อนซ้ำ
ปกติคืออิ่มทีหลังแม่
แม่นอยู่ อือ
แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นเอามาให้ กี่นาทีแล้วนะลูก
10 นาที 5 วิ
เอา แซ่บพี่น้อง เขาก็น้ำพริก กินโรเบิร์ตไว้ตู้เย็นกินไม่รู้กันเลย
ครับผม
บ่เสียแม่ขัวแห้งดี
เขาเอิ้นน้ำพริกหยังก่อแม่
กุ้งเสียบ น้ำพริกกุ้ง แซ่บจ้ะ
อือฮึ
หมดแล้ว
ค่ะ
อิ่มแบบพี่น้องเฮ้ย ใช่ เห็นยังกินกับเรือพี่น้องอยู่สองคน อยู่สองคน แต่ว่าระวังอยู่ของกินน้ำคนละสีเลยพี่น้อง
คนละขวดไปเลย
เผ็ดกินพริกกินดาเผ็ดหลาย อิ่มเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แอวเนี่ยเด้อค่ะ
โอ้ดิ้งติ้งติ้ง
มันจังสิแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะ
นี่
แม่อิ่มคัก ก่อนจากกันมื้อนี้แมวสขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะเด้อสิเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ มีแต่โชคแต่ลาภเด้อค่ะ มีแต่มิตรสหายรอบข้างรอบเอวเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
หนูเป็นคนปิด
หนูเอื้อมปิดเลยนะ
อืม